ท่านผู้ชมทุกท่านเอ๋ยทุกท่านเอ๋ยมื้อนี้บาวโบก็ถือว่าได้มีโอกาสมาขึ้นรถไฟฟ้าเนาะพี่น้องเนาะอยู่ที่สถานีสยามสิ่งที่บาวโบก็ถือว่าแปลกใจเนาะพี่น้องเนาะว่าคนไทยเพิ่นปลูกฝังค่านิยมหรือว่า บอกลูกบอกหลานเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะสอนอย่างดีเลยด้านหลังของบาวโบพี่น้องเอ๋ยจะเห็นนะคนไทยเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ถือว่าเนี่ยฮะจะเข้าแถวเนาะพี่น้องเนาะสร้างระเบียบสร้างวินัยนะฮะนี่ต่อหน้าของบาวโบเลยพี่น้องเอ๋ยบ่ว่าสิเป็นนะฮะการขึ้นรถการนั่งเรือการเข้าห้างหรือว่าแม้แต่การจ่ายสินค้าในเซเว่นก็แล้วแต่พี่น้องเอ๋ยเราจะสังเกตได้ว่าคนไทยเพิ่นจะแบบว่า นี่เลยตรงหน้าเลยเข้าแถวเนี่ยเป็นระเบียบบ่มีการแซงคิวเด้อพี่น้องนะและก็ จะฮู้ตัวเองนะฮะและก็สำนึกตัวเองว่าเฮาต้องมีระเบียบวินัยอย่างที่บาวโบเห็นนี่นะครับนี่ตรงหน้าตรงหน้าเป็นแบบนี้เลยพี่น้องเอ๋ยนี่คือระเบียบวินัยของคนไทยนะฮะป๊าดชาวต่างชาติเพิ่นมาเห็นนะเพิ่นยังทำตามเลยพี่น้องนี่คือชาวต่างชาติเพิ่นเห็นน่ะเพิ่นบ่กล้านะบ่กล้าที่จะว่าจะไปแซงคิวเขาก่อนหรือว่ามาหลังนะฮะเราจะสังเกตเห็นว่าคนนักท่องเที่ยวนะนี่แหละคือสิ่งหนึ่งที่บาวโบอยากจะเรียนรู้และก็อยากจะนำเสนอพี่น้องเฮาฝั่งลาวอยากจะมาเที่ยวเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะสิ่งหนึ่งที่อยากจะเห็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะเห็นนี่เลยเนี่ยเดี๋ยวบาวโบจะย่างไปเรื่อยๆย่างไปเรื่อยๆเนาะนี่แหละคือสิ่งที่สะดุดตาบาวโบลงจากรถไฟไฟรถไฟฟ้ามานะพี่น้องนะโอ้ลิ้นพันกันลงจากรถไฟฟ้ามาแล้วนะทุกๆครั้งที่บาโบไปไซกันแล้วแต่บาโบจะเห็นภาพต่อหน้าคือแบบนี้เลยพี่น้องเลย ว้าว <laughs> บ่แปลกใจนะพี่น้องนะว่านักท่องเที่ยวหรือว่าผู้คนคนไทยเพิ่นอยากจะมาเที่ยวหรือว่าอยากจะมาเล่น <laughs> นี่นะฮะบ่เป็นเรื่องที่จะน่าอายเลยพี่น้องเอ้ยเป็นเรื่องที่น่าภูมิใจเนาะพี่น้องเนาะเป็นเรื่องที่น่าปฏิบัติตามนะฮะเป็นเรื่องที่สวยงามนะฮะเป็นเรื่องที่แบบจะอนุรักษ์ไว้เนาะพี่น้องเนาะสิ่งที่มีน้ำใจสิ่งที่ผู้คนคนไทยนะฮะ เพิ่นปลูกฝังก็เรียนรู้นี่การขึ้นรถไฟแม้แต่จะลงเรือขึ้นรถเมล์นะฮะเข้าห้างนะฮะจ่ายสินค้ากินข้าวหรือว่าอันไหนก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะการเข้าแถวการสร้างระเบียบวินัย โอ้โห <laughs> นี่เลยพี่น้องนี่เลยนี่คือ สถานีรถไฟฟ้าของเมืองไทยและเป็นสถานีที่ใหญ่นะและผู้คนมากมายเนาะพี่น้องเนาะการเข้าแถวการมีระเบียบคือการสร้างความปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะในการเดินทางในการย่างเข้าในสถานที่ที่เป็นสถานที่แคบๆนี่คือสิ่งที่เราต้องปฏิบัติตามหรือว่าสิ่งที่เราเราต้องเฮ็ดตามท่านผู้ชมที่เบิ่งคลิปของบาวโบอยู่นี่แล้วเนี่ยสำนึกหรือว่าคู่นะฮะระเบียบวินัยของคนไทยเป็นอย่างดีบาวโบเชื่อว่าคนไทยเบิ่งคลิปของบาวโบกันหลายเนาะพี่น้องเนาะนี่คือคลิปหนึ่งที่บาวโบอยากนำเสนอเนี่ยออกสู่สายตาคนทั่วโลกหรือว่าแม้แต่บ้านบาวโบเองก็แล้วแต่อยากให้เห็นเนาะพี่น้องเนาะสิ่งดีควรเสนอสิ่งดีควรสนับสนุนนี่แหละคือคนไทย ฝั่งนี้คือบันไดทางขึ้นนะพี่น้องนะจะมีฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะฮะฝั่งขวาก็อาจจะเป็นทางลงนะฮะฝั่งนี้อาจจะเป็นทางขึ้นเนี่ยเพิ่นจะย่างไปทางด้านขวา ตอนนี้บ่าวโบเองก็ย่างลงมาด้านล่างเลยพี่น้องนะฮะลงมาเบิ่งบรรยากาศของนะฮะ สถานีรถไฟฟ้านะฮะตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส นะฮะ เอ็ม อาร์ ที อุ้ย <laughs> สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส นะฮะนะฮะเป็นสถานี ที่ผ่านตัวใจกลางเมืองของเมืองไทยนะโอ้ฟังนี่ฟังนี่ โอ้โห ฟังนี่ฟังนี่พี่น้องมาฟังนี่นะครับจะมองเห็นนะฮะด้านหน้าเลยพี่น้องโอ้โห นะฮะคึกครื้นนะฮะคึกครื้นตลอดเวลานะฮะโดยเฉพาะห้างห้างไอคอนสยาม หน้าห้างสยามพารากอน ว้าว คึกครื้นพอทานผู้ชมนะฮะบาโบเองเห็นแล้วก็ที่ว่าคึกครื้นนะฮะตื่นตาตื่นใจตลอดนะฮะจากที่นั่งรถไฟฟ้ามากเกิดความเหงา ง่วงหนาวหาวนอนพี่น้องเอ๋ยลงมาด้านล่างนี่เห็นผู้คนหลายหลายพี่น้องเอ๋ยตื่นตาตื่นใจเลยทีเดียวนะฮะจากจุดด้านบนนะฮะบาโบจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งทางด้านออกอีกจะหนึ่งน้องจะมีผู้คนมากหน่อยหลายเพียงใดเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนตัวแล้วนะฮะเดินทางไปไสมาไสนะฮะจะบอกปฏิเสธเลยฮะว่าคนไทยเพิ่นมีน้ำใจขนาดใดและคนไทยเพิ่นมีระเบียบนะฮะสั่งระเบียบวินัยโดยตนเองนะฮะการเข้าแถวเนี่ยคือหนึ่งน้ำใจของคนไทยที่จะต้องปฏิบัติในการ สร้างวินัย ตัวอย่างนี่เลยตัวอย่าง ไปเลยไปมาเลย หาบัตรก่อน แปะ ชู โอ้โห โอ้โห คลึกคลื่นเลยทีเดียวไปน้องไอ้คนหลายขนาดเลย โอ้ไฟดับหมดเลย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะฮะเข้าแถวสร้างระเบียบสร้างวินัยนะฮะคือคุณสมบัติของคนที่ ปฏิบัติตัวดีเนาะพี่น้องเนาะ ว้าว ฟังนี่เลยท่านผู้ชมจากสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส นะท่านผู้ชมนะบาบุกกับลงมาจนสันล่างนะจะเดินทางเข้าไปนะตรงหน้าห้างนะฮะสยามพารากอนท่านผู้ชมครับเป็นแลนด์มาร์คของนักท่องเที่ยวและเป็นแลนด์มาร์คของวัยรุ่นคนไทยเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นจะมารวมตัวและมาสร้างกิจกรรมจุดนี้หรือว่าจะมีคอนเสิร์ตหรือว่ามีสถานที่ต่างๆหรือว่ามีเรื่องเล่าต่างๆเพิ่นจะมารวมกันจุดนี้นะฮะนี่คือแลนด์มาร์คของเมืองไทยนะครับนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วต้องมาจุดนี้ถามว่ามาจุดนี้แสดงว่าบ่ฮอดเมืองไทยนี่คือห้างสยามพารากอน ว้าว โอ้โห วินาทีแรกที่ตัวเองนั่นแหละย่างลงมาจากสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส นะท่านผู้ชมนะฮะจะสังเกตเห็นด้านซ้ายก็งามโอ้โห ด้านขวาก็งามโอ้โหเอาพี่น้องเอ๋ยนะฮะนักท่องเที่ยวก็ที่ว่า ย่างสวนกันไปสวนกันมาเบิ่งกันหมดคือยังหมดเนี่ยพี่น้องเอ๋ยต่างคนก็ต่างย่างไปย่างมาต่างคนก็มีธุระและหน้าที่ที่บ่คือกันต่างคนก็จะมาเที่ยวต่างคนก็จะมาเฮ็ดกิจกรรมเนาะ โอ้โห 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 ขนาดตัวเองเขามาเองโอ้โหนะนะฮะ โอ้โหนะฮะ โห แต่ที่ว่า เป็นอย่างที่แปลกตาเป็นอย่างที่งดงามท่านผู้ชมนะจากสนามบินสุวรรณภูมิท่านผู้ชมนะตอนนี้บาโบมาถึงจุดนี้นะตามนักท่องเที่ยวมานะท่านผู้ชมนะบอกเลยว่าตามมาติดๆเลยนะจากสนามบินสุวรรณภูมิดิ่งตรงมาถึงตรงนี้เลย โอ้โห ฝั่งนู้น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 ก่อน เป็นอะไรเป็นอะไร ฝั่งนี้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 โอ้โห โอ้โหเคยมีบ่เคยมีบ่น้ำตกเคยมีบ่ เคยเห็นบ่น้ำตกน้ำตกในห้างเดีย <laughs> บาโบกะจะบ่เห็นแต่เพียงผู้เดียวเก็บภาพนี่ฝากตอนทุกท่านเห็นนำบาโบเป็นแผลอย่างแน่นอนจุดนี้นะท่านผู้ชมนะ โอ้โหสังเกตเห็นคนมาหลายขนาดเลยด้านในนะด้านในเดี๋ยวไปด้านนอกก่อนจะเป็นวิวแล้วก็มองเห็นวิวเลยสามร้อยหกสิบองศาเห็นรถไฟฟ้าแล้วก็เห็นห้างนะฮะห้างสยามเซ็นเตอร์นะฮะจากสยามพารากอนแล้วก็ต่อไปที่สยามเซ็นเตอร์นะฮะแล้วก็ต่อไปอีกสยาม สยามลิฟคาเวอรี่นะฮะ โอ้โหเป็นอะไรเป็นอะไร ว้าวเห็นบอเห็นบอเอ้าทางพุ่นทางพุ่นเดี๋ยวศิลาวาโบขีดตัวนะท่านผู้ชมนะนี่คือนักท่องเที่ยวนะคนไทยวัยรุ่นนะฮะท่านผู้ชมครับบาโบเองจะโฟกัสนะฮะโฟกัสไปที่ผู้คนนะฮะเป็นยังเนี่ยฮะผู้คนถึงมักมาเที่ยวเมืองไทยและเป็นยังผู้คนถึงมักมาแล่นมาแข่งนี่นะท่านผู้ชมบ่แปลกใจเลยบาโบมาแล้วไปยังรู้สึกว่า ผ่อนคลายนะฮะรู้สึกว่าม่วนแล้วก็รู้สึกว่าสบายเมื่อไหร่มาเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ สังเกตเห็นมาทางรถไฟฟ้าจะมีสองชั้นสามชั้นแล้วก็ชั้นใต้ดินอีกนะนับเบิ่งกันดีท่านผู้ชมนะ คือนะโอ้โห เดี๋ยวมาใกล้ๆน้ำพุจักหน่อยนะฮะ เอาตรงนี้เลยนะฮะ จุดจุดนี้นะท่านผู้ชมนะบางเทือนะท่านผู้ชมนะหรือว่าณวันเวลาอาจจะบ่คือกันจะมีการจัดกิจกรรมนะครับการสลับซับเปลี่ยนกันไปแต่ว่ามื้อนี้บาโบมามาแล้วบ่เห็นมีกิจกรรมเนาะพี่น้องเนาะนี่คือสิ่งหนึ่งที่บาโบเองอยากจะนำเสนอเนี่ยท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านนะฮะบ่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ทางต่างประเทศฝั่งลาวบ้านบาโบเองนะฮะรับชมเพื่อความบันเทิงนะพี่น้องเนาะรับชมเพื่อเป็นวิทยาทานในการเรียนรู้ว่า